พิมรี่พายเคลื่อนไหวทันที หลังพริกทอดแม่อีพิมพบสารเสพติดเตรียมส่งเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2565 เพจ Facebook ผู้พิทักษ์ได้โพสต์ภาพถุงพริกทอดแม่อีพิมพร้อมสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ โดยโพสต์ระบุข้อความว่าตำรวจปส.ร่วม AITF ค้นถุงพริกทอด 10 ถุงพบไอซ์กว่า 5 กิโล เตรียมส่งเกาหลีใต้การสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทย และป้องกันการลักลอบส่งออกไปยังต่างประเทศในทุกช่องทาง เป็นนโยบายเร่งด่วนที่สำคัญของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผบ.ตร.ที่จะปราบปรามยาเสพติดในทุกมิติการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผ่านบริษัทขนส่งพัสดุระหว่างประเทศและระบบโลจิสติกส์รวมทั้งเป็นนโยบายเชิงรุกของผบช.ปส.ที่เดินหน้าสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ในวันเดียวกัน กำลังเจ้าหน้าที่หน่วยปราบปรามยาเสพติดสุวรรณภูมิ กก. 1 บก.ปส. 3 ประสานงานกับชุดปฏิบัติการ AITF ประกอบด้วยศุลกากร ปปส.และศูนย์รักษาความปลอดภัย ร่วมกันตรวจค้นพัสดุระหว่างประเทศต้องสงสัย บริเวณคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หมายเลขพัสดุ EE 194 838 093 TH ต้นทางช้างเผือก ปน.ลำพูน พบไอซ์หนักรวมสิ่งห่อหุ้มประมาณ 4.2 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ในซองพริกทอด 10 ถุง จากการตรวจสอบพบปลายทางเตรียมถูกส่งไปยังประเทศเกาหลีใต้ เบื้องต้นจะทำการสอบสวนสืบสวนขยายผลและเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ทั้งเข้าประเทศและออกประเทศอย่างเข้มงวดสำหรับการประสานความร่วมมือของตำรวจปส.และชุดปฏิบัติการ AITF ที่ผ่านมาได้ร่วมกันตรวจยึดยาเสพติดและจับกุมผู้ต้องหาที่ลำเลียงยาเสพติดเข้าและออกประเทศไทยได้อย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นจะทำการสอบสวนสืบสวนขยายผลและความเข้มงวดอีกครั้ง ซึ่งต่อมาพิมรี่พายได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีคนเอาพริกทอดของตนไปใส่ยาเสพติด โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ครูละเหนื่อยเหนื่อย อะไรอะไรก็แม่อีพิม ฉันเพลียหญิง พูดตรงๆ ท่ามกลางโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก เพื่อทำเงินให้ทุกอย่างไม่กลัวความเสียหายของประเทศ อย่างนี้แหละที่ทำให้คนไทยเข้าประเทศเกาหลียากขึ้น เลวจริงๆ โปรโมทสินค้าไปในตัว นอกจากพริกทอดแสนอร่อย แพ็กเกจโคตรดี ลมเข้ายาก ขนาดเอาไปสูญญากาศอย่างแน่นเลย ฮ่าฮ่า จริงๆ ทุกคนน่ะเข้าใจ แต่ภาพลักษณ์ที่มันสื่อออกมามันกลายเป็นภาพจำ อะไรที่ผิดๆเนี่ยสรรหาทำจริงๆ ไอ้คนทำเนี่ย